ตกผลึกประเทศไทย คนไทยเติมน้ำมันเบนซินเพื่ออุ้มโรงงานน้ำตาลกับโรงงานมันสำปะหลังจริงไหม นี่เป็นข้อสังเกตนะ ข้อมูลนะครับทั้งหมดนะครับมาจาก สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน แล้วก็ มีสำนักงาน เศรษฐกิจการเกษตร มี สำนักงานอ้อยและน้ำตาล 3 กระทรวงนะเอามาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปค้นหาดูนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าคนไทยใช้น้ำมันเบนซินเพื่ออุ้ม2อุตสาหกรรมนี้นะอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลแล้วก็อุตสาหกรรมมันสำปะหลัง ดูข้อมูลที่1ต้นทุนน้ำมันเบนซิน 95 อยู่ประมาณ 19 บาทณ ปัจจุบัน และต้นทุนน้ำมัน เอทานอลหรือว่าเอทานอลอยู่ที่ 28 บาท ต่อลิตร19 บาทกับ 28 บาท น้ำมันเอทานอลแพงกว่าน้ำมันเบนซิน 9 บาท ต่อลิตร วันนี้ทุกๆวันนะ จากสถิติเราเติมน้ำมัน ที่เป็นเฉพาะน้ำมันเอทานอลอย่างเดียว 3.4 ล้านลิตร ต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆปีนะ เรานะครับต้องใช้เอทานอลเนี่ย ที่มีราคาแพงกว่าเนี่ย น้ำมันเบนซินเนี่ย ที่คนไทยจะต้องจ่ายเงินไปเนี่ยส่วนเพิ่ม ทุกๆลิตร 9 บาทเนี่ย คนไทยจะต้องจ่ายอยู่ประมาณปีละ10,000 กว่าล้านบาท ซึ่ง เอทานอลเป็นผลิตภัณฑ์จากโรงงานอะไร หนึ่งก็คือมาจากเศษเหลือที่เป็นกากน้ำตาลเอามาหมักแล้วทำให้เกิดเอทานอลก็คือมาจากอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาล สองคืออุตสาหกรรมมันสำปะหลังอันแรกเยอะกว่านะอันแรกประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ 60% อันหลังจะประมาณ 30-40% ดังนั้นเนี่ย เราคนไทยทุกคนเนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่ม ให้กับอุตสาหกรรม2อุตสาหกรรมนี้ปีละประมาณ 11,000 ล้านบาท โดยที่ชาวไร่ ไม่ได้อะไร ทำไมถึงบอกว่าไม่ได้อะไรเพราะว่าในพรบอ้อยและน้ำตาลที่แบ่งสัดส่วนรายได้ของเกษตรกรกับโรงงานอยู่ที่ 70% กับ 30% ในพรบอ้อยน้ำตาล แต่ทั้งหมดนี้ การแบ่งนั้นเกิดขึ้นจากผลิตภัณฑ์น้ำตาลเท่านั้น ผลิตภัณฑ์ของ เอทานอลไม่เกี่ยว ดังนั้น คนไทยจ่ายเงิน 11,000 ล้านบาทเข้ากระเป๋าโรงงาน น้ำตาลกับโรงงานมันสำปะหลัง เป็นข้อสังเกตว่าจริงไหมถ้าไม่จริงออกมาอธิบายให้ด้วยนะครับ ดังนั้น คำถามต่อมาคือแล้วคนไทยเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เห็นแล้วแบบนี้ เราควรที่จะ บอกกระทรวงพลังงานว่ายังไงดีครับ ข้อเสนอก็คือตั้งราคาให้ตามต้นทุนจริงเลยครับ ตัวไหนแพงตั้งแพงตัวไหนถูกตั้งถูกครับ มันจะได้ ให้คนไทยมีสิทธิ์เลือกครับ ไม่จำเป็นต้องไปอุ้มใครครับ เนี่ยครับคือข้อเสนอง่ายๆเลยครับ ผมไม่เห็นมีความมีประโยชน์อะไรที่ให้คนไทยไปอุ้มโรงงานน้ำตาลกับโรงงานมันสำปะหลังเลยเนาะ ไม่มีประโยชน์ครับ ฝากให้ช่วยพิจารณานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย